สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์นะครับ วันนี้มาแนะนำเพจใหม่แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะครับ บอกเลยว่าแจกรางวัลแจกจริงแล้วก็ของแท้ด้วยครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลนะครับ โดยที่จะมีเกมทายผลในเกมใหญ่ๆของแต่ละสัปดาห์นะครับ บางสัปดาห์ก็อาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง คู่ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ให้ทายผลกันแล้วก็จะได้ของรางวัลเป็นเสื้อแท้ๆจากสโมสรที่คุณชื่นชอบนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายก่อนว่าเพจนี้คือเพจอะไร จะเป็นเพจติ่งลูกหนังนะครับ คือเนี่ยผมทำมากับน้องในทีมงานที่ก็นึกขึ้นมาสนุกสนุกขึ้นมานะครับ บวกกับว่าอ่ะเราก็มีทั้งสายบอลไทยสายบอลนอก ก็เลยจะให้ครบในเรื่องของข้อมูลบอลไทยบอลนอก เรื่องของบทความอะไรต่างๆ ที่จะไปลงตรงนี้ ซึ่งก็ยังไม่ได้แบบมีรายได้รายได้อะไรเป็นมากมายนะครับ ตอนนี้ก็คือเราต้องการทำให้มันแบบ เหมือนกับ เปิดเปิดเผยแพร่ในส่วนของแนวทางความคิดไอเดียกับการทำงานนะครับ ที่ผมก็จะเป็น คนจัดทีมเข้ามาทำเดี๋ยวจะบอกกิจกรรมกันนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปกดไลค์กันนะฮะที่เพจติ่งลูกหนังด้วยนะครับเพจติ่งลูกหนังก็ตรงตัวเลยครับ ภาษาไทยว่าติ่งลูกหนังนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจะทำไลน์แอดอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าเดี๋ยวก็จะค่อยๆอัปเดตเพิ่มเติมไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับมีทั้งข้อมูลข่าวบทความแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ด้วยนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมีวิเคราะห์เกม ฟุตบอลเกมหลังปีใหม่กันสักสามคู่ด้วยนะครับ พูดถึงกิจกรรมกันก่อนนะฮะกิจกรรมเนี่ย นี่เลยครับดูภาพกันแบบเต็มๆแล้วกันนะครับนี่ คือจะมีเกมพรีเมียร์ลีกคู่ใหญ่ในวันอาทิตย์นี้นะครับ วันที่ สาม มกราคมเตะกัน ห้าทุ่มครึ่ง ระหว่างเชลซีนะครับเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเกมนี้นะครับมีกติกามาให้เล่นกันมีเกมก็คือให้ทายผลการแข่งขันครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์เท่าไหร่ และใครเป็นคนทำประตูคนแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีผู้ชนะผู้โชคดีที่ทำถูกกติกา แล้วก็ตอบคำถามถูกต้อง ก็จะมีเสื้อสโมสรที่คุณเชียร์ทีมอะไรก็ได้ครับ หาซื้อได้เนี่ยนะฮะที่เป็นของแท้แน่นอน ก็จะจัดให้กับผู้โชคดี กติกาคือแบบนี้ครับ ให้เข้าไป ตอบคอมเมนต์ที่โพสต์กิจกรรมนี้ที่เพจติ่งลูกหนังเท่านั้นนะครับในโพสต์นั้น นะฮะไปตอบที่อื่นหรือตอบในทาง YouTube ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ตรงตามกติกา ในการตอบเนี่ยก็ให้กดไลค์ที่โพสต์นั้นนะครับ กดไลค์เพจนะฮะแล้วก็แชร์โพสต์นี้ออกไปเปิดให้เป็นสาธารณะนะครับโพสต์ที่เป็นเล่นเกมเนี่ยนะฮะที่เพจติ่งลูกหนังนะแชร์ไปเปิดเป็นสาธารณะ แล้วก็ตอบก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นนะครับไม่ใช่ว่าแข่งไปแล้วเพิ่งมาตอบนะอันนั้นถือว่าอ่าถือว่าเป็นโมฆะไปคือต้องตอบก่อนก่อนเริ่มแข่งขันนะครับว่าสกอร์เท่าไหร่และใครจะเป็นคนทำประตูคนแรกนะฮะซึ่งก็ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันไม่สนุกคือ ศูนย์ศูนย์ โอกาสเกิดขึ้น ก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเกิดเกมมันจบ ศูนย์ศูนย์ ก็จะไม่มีผู้ชนะแล้วกันนะครับก็ลองตอบขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมแบบนี้มาให้ร่วมสนุกกันเรื่อยๆเลยนะฮะ มีเสื้อมาแจกนะครับ ตอนนี้มีมีคนลงทุนเรื่องเสื้อมาให้เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับเว็บพนันนะฮะบอกก่อนเลยนะครับเรื่องนี้เราทำกันแบบเรื่องว่ามีมีใจที่อยากจะทำข้อมูลเพจเกี่ยวกับฟุตบอลนี่แหละ อ่ะนะครับก็เข้าไปครับที่เพจติ่งลูกหนังแล้วก็ไปเล่นเกมกันนะฮะเพื่อจะลุ้นเสื้ออันนี้ไม่ใช่เป็นการชิงโชคอะไรแต่ว่าเป็นการร่วมสนุกกันนะครับ อ่ะแล้วก็มาพูดถึงเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้กันหน่อยครับมีแข่งขันกันหลายคู่นะฮะผมเลือกมาก็เอาสักสามคู่แล้วกันคู่แรกครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะคืนนี้จะเปิดบ้านนะครับเจอกับคู่แข่งก็คือลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่สถานการณ์ที่ก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่เปิดซีซั่นครับยิงเยอะเสียเยอะนะครับเจอใครก็พร้อมที่จะบุกเขาใส่เขาแบบไม่ได้มีห่วงเรื่องของเกมรับส่วนสเปอร์เนี่ย หลังสุดมาสี่เกมหลังในลีกไม่ชนะเลยนะครับเสมอสองและแพ้ไปสองเกมซึ่งก็ถือเป็นการไม่ชนะยาวนานที่สุดในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถ้าเป็นเกมในบ้านอย่างเดียวในเกมลีกสี่นัดหลังชนะถึงสามเกมเกมนี้ยังไม่มีลูคัสมูราและก็คาร์ลอสวินิซิอุสที่ยังไม่ฟิตนะครับส่วนโจวานนี่เลเซลโซก็ยังบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าอยู่แกเรตเบล มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับน่าจะไม่ได้ลงเล่นนะฮะจากข้อมูลที่ก่อนเกมลงไม่ได้มีโอกาสสูงส่วนลีดส์ครับของกุนซือมาเซโล บิเอลซ่านะครับก็ต้องการคว้าชัยสามเกมติดต่อกันในลีกครับหลังจากสองเกมก่อนหน้านี้ถล่มเวสต์บรอมมา ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะเบอร์ลี่ด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ก็สองเกมหลังเป็นคลีนชีทด้วยนะฮะในขณะที่การจัดทีมครับเลียมคูเปอร์กองหลังกัปตันทีมต้องรอเช็คความฟิตนะครับส่วนเดียโก้โยเลนเต้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มครับเลยไม่ได้แน่นอนรวมถึงโรบินคอกอีกคนหนึ่ง คู่นี้ผมว่าสเปอร์ค่อนข้างกดดันนะฮะเพราะว่าไม่ชนะใครมาต่อเนื่องมายาวนานเลยครับตอนนี้สี่เกมเข้าไปแล้วนะฮะเจอกับลีดส์ที่ปกติก็อย่างที่บอกครับเล่นเกมรับไม่เป็นเดินหน้าบุกแหลกอย่างเดียวซึ่งก็น่าจะเข้าทางกับสไตล์ของมูรินโญ่บ้างแหละครับบวกกับศักยภาพทีมที่ดีกว่าประกอบกับการเฝ้ารังด้วยแฮร์รี่เคนซงเฮอร์มินก็น่าจะมีทีเด็ดที่ขาดมากพอที่จะทำให้ไก่เดือยทองเนี่ยนะครับเก็บสามแต้มในรังของตัวเองได้ไม่ยากเกินไปนะครับ มาดูคู่ต่อไปครับที่ เกม พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซนะฮะตอนนี้สถานการณ์ของทีมก็ยังสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ ไม่รอดนะครับอันดับตารางอยู่อันดับสิบห้าในขณะที่ดาบคู่เชฟยูนี่หนักกว่าครับทีมบ๊วยเลยนะครับอยู่อันดับสุดท้ายซึ่งพาเลซเนี่ยไม่ชนะใครมาสิบห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งก็มีแค่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมเดียวที่ฟอร์มแย่กว่าครับไม่ชนะมาสิบเก้าเกมในขณะที่ ตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นซีซั่นมาดีนะฮะชนะมาสองเกมติดนะสำหรับพาเลสแต่ว่าฟอร์มหลังๆก็แย่ลงเกมนี้กุนซือลอสันจะไม่มีแกรี่เคฮิลที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าส่วนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ลูก้ามิลิโวเยวิชเนี่ยต้องระวังตัวหน่อยเพราะว่าถ้าโดนใบเหลืองอีกใบหนึ่งจะถูกลงโทษแบนหนึ่งนัดทันทีเพราะว่าสะสมใบเหลืองมาสามใบแล้วนะครับส่วนเชฟยูครับกุนซือคริสไวเดอร์ต้องเช็คความฟิตนักเตะหลายคนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะที่ติดโควิด สิบเก้า อยู่หลายคนเหมือนกันนะครับแต่มีข่าวดีเหมือนกันสำหรับจอห์นลันสตรอมนะครับดาวเตะตัวเก่งก็พ้นโทษแบนสามเกมมีโอกาสกลับมาเป็นทางเลือกได้ สำหรับคู่นี้พาเลสอย่างที่บอกไม่ชนะใครมาพักใหญ่แต่ว่าเชฟยูหนักกว่านะครับยิงนอกบ้านเนี่ยเล่นมาแปดนัดเสมอเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปเจ็ดเกมเจอกับพาเลสซึ่งปกติก็ในบ้านพอใช้ได้อยู่แล้วนะครับอาจจะ ไม่ใช่เกมที่ง่ายนักแต่สุดท้ายผมว่าพาเลสเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นเร็วกว่าแล้วก็จะคืนฟอร์มด้วยการเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้สักทีนะครับก็เชื่อว่าเชฟยูไม่น่าจะรอดพาเลสน่าจะมามากกว่าครับ ไปอีกคู่หนึ่งครับคู่ดึกสุดก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับอาร์เซนอลมีโปรแกรมครับไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะสำหรับเวสต์บรอมครับตอนนี้อยู่ในอันดับเนี่ยนะฮะรองบ๊วยอันดับสิบเก้าเล่นมาตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วสิบหกเกมเพิ่งชนะเกมเดียวครับแพ้ไปสิบเกมในขณะที่อาร์เซนอลครับอันนี้ก็อาการหนักนะฮะดีว่าเพิ่งจะมาชนะในช่วงหลังนะครับ โดยที่ชนะมาสองเกมติดเหนือเชลซี สามหนึ่ง แล้วก็ไบรตัน หนึ่งศูนย์ มิเกลอาร์เตต้าในตอนนี้ก็เริ่มหายใจคล่องคอมากขึ้นในการจัดทีมครับของทางฝั่งทีมเวสต์บรอมนะครับเดอะแบ็กกี้กุนซือแซมอาราไดไม่มีเจคลิเวอร์มอร์ครับกองกลางกัปตันทีมที่ติดโทษแบนอีกหนึ่งเกมแล้วก็คีแลนกิฟส์ก็น่าจะไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นเจอทีมเก่านะครับเพราะว่าไปเจ็บช่วงวอร์มอัพก่อนเกมที่แล้วที่แพ้ลีดส์ยูไนเต็ดมาแบบเละเทะ ศูนย์ห้า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาส่วนอาร์เซนอลครับก็อย่างที่บอกครับอาร์เตต้าพาทีมชนะมาสองเกมติดนะครับตอนนี้ยังขาดกาเบรียล มากัลเยสนะครับกองหลังที่ไปติดเชื้อโควิดนะฮะเกมนี้ก็ต้องรอดูว่าโทมัสปาเตจะยังไงแต่ผมว่าคงจะยังเร็วเกินไปเพราะว่าเขาเพิ่งจะกลับมาซ้อมสำหรับกลางค่าตัวแพงจากแอตมาดริดนะครับข่าวดีคือจะได้บูกาโยซาก้านะครับที่จะฟิตกลับมาเป็นทางเลือกแล้วก็รวมถึงเดวิดลุยส์และวิลเลียนครับก็มีโอกาสคืนทีมได้ นะฮะอาร์เซนอลก่อนเกมตอนนี้อยู่ใน อันดับที่สิบสามครับถ้าชนะได้พวกเขาจะขึ้นไปมีโอกาสลุ้นถึงท็อปสิบได้เหมือนกันนะฮะอาจจะขึ้นอันดับสิบเอ็ดได้เพราะว่าต้องไปไปลุ้นผลของคู่อื่นๆด้วยอย่างไรก็ตามนะผมว่าเวสต์บรอมเนี่ยคือฟอร์มแบบล่าสุดก็หมดรูปมากในการเจอกับลีดส์อาร์เซนอลเองก็น่าจะมีความมั่นใจกลับมาขึ้นนะฮะเพราะว่าชนะมาสองเกมรวดเกรดบอลดีกว่าตัวผู้เล่นชื่อชั้นดีกว่านะครับถึงจะเป็นเกมเยือนก็น่าจะไม่ยากเกินไปครับที่จะค่อยๆเปิดเกมไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งแล้วก็เอาสกอร์ชนะสักหนึ่งประตูก็น่าจะเพียงพอกับสามแต้มแล้วนะครับคู่นี้ก็ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่น่าพลาดครับ อ่ะนี่ก็เป็นทัศนะฟุตบอลของวันนี้นะครับ วิเคราะห์กันเพื่อลุ้นผลกันสนุกๆนะครับ ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมเล่นเกมก็อย่าลืมนะฮะ เข้าไปที่เพจติ่งลูกหนังนี่แหละครับ แล้วก็ทายผลนะฮะ สกอร์จบเท่าไหร่ ใครเป็นคนยิงประตูแรกกับโพสต์นี้ที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ เป็นโพสต์เล่นเกมเนี่ยนะฮะ ตอบในโพสต์นั้นเท่านั้น กดไลค์เพจ กดแชร์โพสต์ เปิดให้เป็นสาธารณะ ตอบให้ถูกกติกา ถ้าตอบถูกพร้อมกันตอบถูกตอบถูกหลายๆคน ก็จะให้คนที่ตอบคนแรกนะครับ และทำกติกาถูกต้องได้รับรางวัลไปครับ โอเคครับ วันนี้ผมคงจะขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ ติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปกันได้นะฮะ แล้วมีอะไรจะมาอัปเดตแน่นอนทั้งบอลไทยบอลนอก วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ